เรามาหมักหมูกันเนาะ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ใส่รสดีค่ะ ใส่น้ำมันนิดนึงเนาะ ใส่น้ำตาลทรายค่ะ ใส่น้ำปลานิดนึงเนาะ อันนี้ต้นหอมผักชีซอยนะคะ ขิงซอยค่ะ มาทำน้ำซุปกันนะคะ ในถ้วยมีรากผักชีคนอสองก้อนแล้วก็เกลือค่ะ บ้านเรามีกุ้งแห้งก็เลยใส่กุ้งแห้งเนาะตัวใหญ่ๆเลย หมูสับลงไปเลยค่ะ ที่เราหมักไว้เนาะ ใส่หมูสับเลยค่ะ ตามใจชอบเนาะ ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่ค่ะ ช้อนฟองออกเลยนะคะ จะทำให้น้ำซุปใสค่ะ น้ำซุปที่เราต้มไว้เดือดแล้วนะ บ้านเราชอบหุงก่อนนะคะ จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เวลาเร่งรีบเนาะ ใส่ข้าวลงไปเลยค่ะ ต้มให้เดือดนะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ คนได้เลยค่ะ ต้มสักแป๊บหนึ่งเนาะ จะได้ข้าวฟูค่ะ อันนี้กระเทียมเจียวนะคะ น้ำส้มค่ะ แล้วก็ต้นหอมผักชี ขิงค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงที่เราชอบเนาะ จัดเตรียมไว้เลยค่ะ ปรุงรสได้เลยค่ะ ใส่กระเทียมเจียวนะคะ แล้วก็ต้นหอมผักชีค่ะ ใส่ขิงได้เลยค่ะ ใส่พริกไทยสักหน่อยเนาะ แฟนเนาะก็จะเพิ่มไข่ลวกสักหน่อยหนึ่งเนาะ เพื่อ อร่อยเพิ่มขึ้นนะคะ